นี่ขอให้ ประพฤติปฏิบัติ อย่างที่พูดกันมาแล้ว แล้วก็มา สรุปความกันใหม่ในรูปนี้ ว่าพ่อแม่ คลอดเรามาเพื่อมาเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นได้แล้วเรื่องก็จบกัน ถ้าเป็นแต่เพียงว่าเกิดมาเกิดมาแล้วก็ทำอะไรไปตามนั่น มันก็เพียงแต่การสืบพันธุ์ตามธรรมชาตินั่นเอง ไม่ได้มีอะไรดีกว่านั้น ที่พ่อแม่หมดความสามารถที่จะ ส่องแสงในทางวิญญาณให้เราแล้วก็ส่งมายังที่ครูบาอาจารย์กระทั่งส่งไปยัง พระพุทธเจ้า ให้มีความสว่างไสวในทางวิญญาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงกับว่า อยู่ในโลกด้วยชัยชนะไม่มีการพ่ายแพ้ นี่ผู้ที่บวชแล้วทุกคนขอให้ ได้เป็นอย่างนั้น ให้ได้เป็นอย่างนั้นตามมากตามน้อย ตามความสามารถ อย่าให้เป็นเพียงสักว่าเกิดมาเหมือนกับการสืบพันธุ์รักษาพันธุ์อย่าให้สูญพันธุ์ ให้รู้จัก สิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เป็นจริงนั่น นั่นคือหัวใจพุทธศาสนา ในแง่ของการรู้ในการปฏิบัติเพื่อให้รู้ ให้รู้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงและจิตมันก็จะ สลัดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง กลายเป็นจิตที่ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป สิ่งต่างๆรอบตัวเรานี่ มันเป็นพยานให้เราได้อย่างหนึ่งว่า มันเป็นขี้เถ้า ของกิเลสตัณหา บางทีคำนี้จะใหม่แปลกหรือใหม่จนฟังไม่ถูก ก็ก็ฟังฟังไว้ มันเป็นภาษาธรรมะ ไอ้ที่มันมีอยู่รอบตัวเรานี่คือขี้เถ้า ของไฟ คือกิเลสตัณหา ไอ้ที่เขาเรียกว่าขี้เถ้ามันหมายความมันถูกเผาถูกเผาถึงที่สุด แล้วก็เหลือแต่ขี้เถ้า นี่ไอ้สัตว์ที่คลอดออกมานี่ เป็นผลของไฟของกิเลสตัณหา เผาเสร็จแล้ว มีผลเหลืออยู่คือลูกที่คลอดออกมา นี่ก็เรียกขี้เถ้าของกิเลสตัณหา นี่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายในบ้านในเรือนเงินทองข้าวของนี่ก็เป็นขี้เถ้าของกิเลสตัณหา แล้วก็ตัณหาต้องแผดเผาจิตใจของบุคคลเหล่านั้นถึงที่สุดแล้ว มันจึงจะคลอดเป็นขี้เถ้าเหล่านี้ปรากฏอยู่เป็นเงินเป็นของเป็นนั่นเป็นนี่ เพราะเราต้องมีกิเลสตัณหาที่เป็นไฟเนี่ยเผาจิตใจ ชนิดที่ ถึงที่สุดทำให้ต้องหาต้องแสวงต้องอะไรเอาเอามาจนได้ ความต้องการ ก็เรียกว่ากิเลสความต้องการของกิเลสคือต้องการโดยที่ว่าไม่รู้ว่ามันควรต้องการหรือไม่ควรต้องการนี่เป็น กิเลสเป็นตัณหาเป็นโลภะเป็นเรียกว่าไฟ ภาษาธรรมะเรียกว่าไฟ ไฟนี้ต้องเผาใจก่อนแล้วคนจึงจะทำ อะไรจะเป็นผลออกมา เช่นเราอยากมีบ้านมีเรือนนี่มันก็ต้องมีตัณหาในส่วนนี้เผาจิตใจเราพ่ายแพ้ไปถึงที่สุดแล้ว มันจึงสร้างเรือนขึ้นมาได้ ถ้าเราชนะเราก็ไม่ปลูกเรือนหลังนี้ บ้านนี้ตึกนี้อะไรนี้ เนี่ยคนมันก็เป็นอย่างนี้ นี่สัตว์ก็เหมือนอย่างนี้ไอ้สุนัขมานอนอยู่ที่นี่ มันเป็นขี้เถ้าของกิเลสตัณหาของไอ้ พ่อแม่ของมัน เผาไปเสร็จแล้ว ที่ต้นไม้นี่ก็เหมือนกัน ต้นไม้มันก็มีกิเลสตัณหาไปตามภาษาต้นไม้มีจิตชีวิตวิญญาณไปตามภาษาต้นไม้ จะไปเชื่อคนที่มันพูดว่าต้นไม้ไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณนั่นมันเดาเอง ตามหลักเหตุผลทั่วไปสิ่งที่มีความเป็นอยู่มีความรู้สึกมีชีวิตนี่มันต้องมีจิตใจต้องมีความรู้สึกมีความต้องการ ต้นไม้มันก็มีความต้องการที่จะทรงตัวอยู่ มันจึงดิ้นรนให้มีความรอดมีความเป็นอยู่ แล้วมันจึงรอดอยู่เป็นผลของความดิ้นรนตามกิเลสตัณหาของมันแล้วมันก็สืบพันธุ์ ต้นไม้มันก็มีการสืบพันธุ์ตามความมุ่งหมายอย่างเดียวกันกับสัตว์หรือคน ไอ้ลูกของต้นไม้ที่ออกมาคือขี้เถ้าของกิเลสตัณหา ที่เผาหัวใจของ แม่ของพ่อมัน เสร็จแล้วมันคลอดออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คอยเรามองดูรอบด้านทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้และทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันว่าทั้งหมดนี้มันเป็นขี้เถ้า ของไฟที่ได้ผ่านไปแล้ว คือกิเลสตัณหา นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งในหลายๆอย่าง ทั้งการที่ว่าเรารู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ตัวรู้อะไรตามที่เป็นจริงต้องหมายถึงรู้อย่างนี้รู้ในขณะนี้อย่างเช่นตัวอย่างอย่างนี้ ถ้าเรารู้จริงเราจะมองเห็นว่าทุกอย่างรอบตัวเรานี้เป็นเพียงขี้เถ้า ของไฟที่มันได้เผาอะไร วอดวายไปแล้วเหลืออยู่เป็นขี้เถ้า เราจะไปรักได้อย่างไรจะไปยึดถือได้อย่างไรจะไปหลงไหลได้อย่างไร จิตใจมันก็หลุดพ้น มันจึงมีหลักอย่างนี้เสมอในทุกๆข้อ จะต้องเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงนี่ครับ ยถาภูตญาณทัสสนะ พอเห็นสิ่งนี้ตามที่เป็นจริงแล้วมันก็จะเกิดนิพพิทาคือความ หยุดชะงัก ในการที่จะไปเอาไปบ้ากับมัน ก็เกิดวิราคะคือถอยหลังออก เมื่อเกิดวิมุตติคือหลุดพ้นไปได้ เกิดวิมุตติญาณทัศนะรู้ว่าอ้าวหลุดพ้นแล้ว จบกันที่นั่น นั่นเป็นลูกของพระพุทธเจ้าไม่มีหน้าที่อื่น มีหน้าที่เพียงให้รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง ก็หมดก็จบกันเท่านั้น วันนี้คำอธิบายของคำที่จะฝากไว้เป็น คำขวัญแล้วแต่จะเรียก ว่าพ่อแม่คลอดเรามาเพื่อเป็นลูกของพระพุทธเจ้าอีกต่อหนึ่ง หวังว่าคงจะเอาไปคิด ไปนึกกันต่อไป วันนี้ก็ พอทีเพียงเท่านี้